กลับกลายเป็นชวนอึดอัดอย่างไม่เคยรู้สึกมาก่อน เธอนอนพลิกตัวไปมาอยู่พักใหญ่ ก่อนจะเคลิ้มหลับลงไปในที่สุด แต่ไม่กี่นาทีหลังจากนั้น ความฝันแปลกประหลาดก็เริ่มต้นขึ้น ในฝัน เธอยืนอยู่ในห้องโถงไม้สักโบราณ ภายในห้องมีแสงเทียนสลัวๆลอยวนไปมา บรรยากาศเงียบงันเหมือนถูกตัดขาดจากโลกภายนอก ที่ปลายสุดของห้อง เธอเห็นหญิงสาวในชุดไทยสวมโจงกระเบนสีแดงเลือด ยืนหันหลังให้ ร่างนั้นนิ่งสนิทราวกับรูปปั้น ผมยาวสลวยคลุมบ่าจนถึงเอว เมื่อหญิงสาวคนนั้นค่อยๆหันหน้ากลับมา ณิชารู้สึกขนลุกเกรียวจากปลายเท้าจรดศีรษะ ใบหน้าที่ปรากฏต่อหน้าเธอซีดเซียว ดวงตากลมโบ แต่กลับจ้องเธอไม่กระพริบ เหมือนต้องการบอกอะไรบางอย่าง เสียงพึมพำดังขึ้นเบาๆ คล้ายบทสวดที่ฟังไม่ออก เหมือนเป็นภาษาบาลีปนเขมรโบราณ เธอพยายามจะกรีดร้อง แต่ไม่มีเสียงเล็ดลอดออกจากลำคอ ณิชาสะดุ้งตื่นขึ้นมาพร้อมกับเหงื่อชุ่มเต็มตัว หัวใจเต้นรุนแรงอย่างไม่เป็นจังหวะ เธอรีบลุกขึ้นเปิด